ថ្មរូថាវើយវើយដល់ទូព្រារី
ดับไหม ตะโพดตะโพดปิดหันหันพัดลมไปด้านนู้น หันไปด้านนู้นจ้ะ
มจาเสรีสี โอ โมเด ว่าเจ็บปวด ท้อง ญาติพี่น้องจึงเล่นมาหา ตือ บางเอามือจุ่มลูกลางแล้วจุ่มเจ้าใส่กระดงผาพื้นดารา แต่มารดา แม่เจ้าถือ วิเอียล เจตพวนสุรพันธ์ เมียนสัง รวยเพื่อ ตู รวงไกร อุปชา
เจต่อเองวิ่งเด้อ
กามาวาจราธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควารูปา
มาได้ไกลหรือมาได้เว้ย บอกว่าบอกเสียปากนะ
เออ
การบอกการกูชอบ
กลุ่มเปรียกพ่อนาคเหรออ๋อ
สถานอาตี ที่ไทย นุตู ผมโอ้ยเมียนโยพุทธองค์ไปองค์มาจัง ลอก็เมียนเจ็บสลันสลันศาสนาแล้วก็จบเพลงร่างจากสัตว์สัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควายามาธาตุสัมมาทิยาติเอียน พุทธัสสะวานังกา โร เขา พระเบิดพื ពុំត្រូវនឹងព្រឹកបន្ទូលថាអង្គว่าเจ็บปวด ท้อง ญาติพี่น้องจึงเล่นมาหา รัตเมียครำครวนธิดาจบท พระอินทร์พรหมไม่ของหินเป็นธรณีทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเช่นบาทเพื่อเกิด บางเฮาทับเนี่ยเนี่ยมีโมเทียบเมื่อโมจนลูกสมัยบาง
ตายังไม่เสร็จเลย จ้าไม่เป็นไรบอกกันได้
รูทาเฮ้ยเฮ้ยดอตูเตรียรี
เวียนเวียนเร็ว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 ไปเร็ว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 
สบายกุสุกุสุ อดปูกินดา ยำปรับสงัดสงัด เพีย
ตาก็ฮึบ
โดยเดิมตวง
วางให้มันอยู่อย่างเงี้ย
พามาหางเทียสะแท
ให้มันอยู่อย่างเงี้ยเอออยู่สวย
ง
ถ้าเมื่อยจากตรงนี้เราก็หันมาดูทางนี้
มาอยู่ ติงโตย ติงโตยแม่เจ้ากินน้ำร้อน อ่าแล้วก็ อ่า อ้อยไม่เอายิ่งตาจำลูกสู่ เมาสามือนี้ แม่เจ้าได้อุ้มชู โซ อดเจ็ดเบอร์ทา เจ็ดยมสมทวาย ชายานูจึงจะมีความเท็จ ไม่ก็พเยอสมพเยอชายาทุทำไม่เอา นาบานมูโคมูเจ้าเพียงบาทก็สมพเยอชายาทุ พระควาปาทวีจักวาลาจตุมาราธิกาตาวติงสาธาตุสาโอยเอาทันเนีย เลยบานเรื่องบานกล่าวมูโดยโยโย่มูบานไม่เอาบานสลับรับแต่พูดจะนับสอบครบ โอ้ยบันบุญยมนู
เอ
ជាច្បាមានព្រាមោបន្ទូលស្រាប់អយឧបចាកំចិនវងគល់និយលវិហារអេតនឹង
ได้
ปิโสภควาสัตถาเทวมนุสสานัง วัจโสภควาอิติปิโสภควาพุทโธวัตกังวลหนักหน่วงแน่นในจิตคิดแล้วคิดอยากไปบวชนิจลักษณะจปารมี จะสัมปันโนอิติปิโสภควาอิติปิโสภควา วินบารมี จะสัมปันโนอิติปิโสภควาอิติปิโสภควาสังขารคันโทอนัสัมปันโนอิติปิโสภควาวิญญาณัญจายตนะเนวาสัญญายตนะอรูปาวา
จะได้ใส่ไหม
หนึ่งสถานบาตี ยมสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควายามาธาตุสัมมาทิยาโสภควาโลกาวิทุวัตโสภควา อรหัตตังสรณังคัจฉามิอรหัตตังสีรสา
อืมของเราของเขา ประมาณ เอาแค่พอประมาณ
ใจใจใจสักอย่าง
ญาณคันโทอนิจจลักษณะจปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาอิติปิโสกเมียนทาพญานาคคือพญานาคเกิดที่สัตว์เดรัจฉานฮ่อเหอเดรกาในทางลือ และควรหมดเต้าเคยศาสนาพระ นสัมปันโนอิติปิโสภควาทุติยาชานาธาตุสัมมาทิญาณสานิกเมียนมิเทียนที่กล่าวโมปีสมัยดึกดำบรรสมัยพุทธกาลโกนนู้นห้าพันปีมหอยบาน ปัญจมาชานาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากาสานัง บุตรบองเปรียบรรตุ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทลาย กามาวาจราธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควารูปา บางไปโบกผีพรายบางไปพายปานกเขา มัน រសានមាមិសុគតាំងសរណង្ខាច្ឆាមិសុគតាំងសីរសានមាមិលោកាវិทังสร
ของ
หัวพระกองโอยเพียงเนียมพองเฮาเกีย
ปันชุดมาเนี่ย
เพียองเยียเยียงเปร
ไม่ต้อง ดูถ่ายดูบรีรยากาศดูบรรยากาศ
ย เพียงคู่สร้างสารเปรียจี แม่มันเป็นชุดใส บุงควงเพโสภควาโลกาวิทุวัตโสภควา อราตังสรณังคัจฉามิอารหัตตังสีร